สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมก่ำลังฟื้นนะครับ วันนี้เป๋นวันดีนะครับ เปิ้นบอกว่าห้ามด่ากั๋นนะ <laughs> จะเยียะได้สักกี่โมงเนาะ <laughs> นะครับผมเนาะ โอเคนะครับ ก่ำลังฟื้นมาว่าเจ๊านี่ผมจะปากู้คนมาแป๋งน้ำพริกอ่องนะครับผมเนาะ ง่ายๆ บ้านเฮาเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเฮาก็จะมาตำน้ำพริกกั๋นก่อนนะจ๊ะ ก็จะมีพริกแห้งหอมขาวนะครับ เฮาก็จะตำไปเรื่อยๆ เลยในน้องมินิคำเบิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาครกเอาเขียงกู้อย่างมาดำหัวนะครับ เพราะว่าเป๋นผู้มีพระคุณของผมเองนะครับ หลังจากเฮาตำพริกกับหอมเตียมเรียบร้อยละ เฮาก็จะใส่กะปิลงไปนะครับ ตำกะปิหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ แล้วก็จะเป๋นหอมแดงสุดท้ายนะครับผมเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มีคนบอกผมมาว่าบ้านผมเปิ้นเอาจิ๊นหมูไปตำกับน้ำพริกเลยนะเจ้า เออ โอเค อันเดี๋ยวผมจะลองเยียะผ่อนะครับ กู้เตื้อผมจะเอาไปผัดนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะเอามาตำสูตรน้ำพริกไปเลยนะครับเนาะ เพื่อประหยัดเวลา เดี๋ยวให้ได้ไปดำหัวคนเฒ่านะครับผม อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ บ่ต้องหื้อมันเข้าอย่างกั๋นล้ำเหลือเปาะนะครับผมเนอะ เรียบร้อยละ เฮาก็จะมาตั้งน้ำมันในกระทะนะครับ แล้วก็จะเอาอันหมูกับตำกับน้ำพริกตะกี้ ตี้เฮาตำสูนกั๋นตะกี้นะ เอาลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูมันสุกนะครับ วันนี้นะครับ ทำไมสงสัยว่า เออ ทำไมเสียงมันเป๋นอี้วะนะครับ <laughs> มันเป๋นฤทธิ์ของน้ำขาวครับ <laughs> นะครับ ฟื้นมาเยียะคลิปได้เนี่ยก็ดีนะแกแล้วนะ <laughs> ผมบอกเลย โอเคนะครับผมเนาะ บ่าเดี่ยวเจ๊านี่นะ ผมอู้ซื่อๆ เด้อ กิ๋นหยังก็บ่ลำสักอย่างอะนะครับ <laughs> ใค่อยากกิ๋นกับข้าวต้ม ใค่อยากกิ๋นกับต้มจืดเนาะ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ เฮาก็จะผัดพริกกับไอ้ ผัดพริกอยู่อะ โอ้ย เสียงหลงนะครับ เฮาก็จะผัดจิ๊นหมูไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่ามันสุกเนอะ ถ้ามันสุกละ เฮาก็จะใส่บะเขือส้มลงไปนะครับ น้ำพริกอ่องนะมันบ่ใจ้ยากนะครับเนาะ หลังจากใส่บะเขือส้มลงไปแล้ว เฮาก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนะครับผมเนาะ แล้วเฮาก็จะละมันไว้นะครับ จนกว่าบะเขือส้มมันจะโล่งนะครับ โล่งนี่ก็แปลว่ามันแบบมันเละ เออ มันเละนะครับ สังเกตดูได้ว่ามันเละหรือยังนะครับ เฮาเอาก้นปากหรือว่าก้นตูดทัพพีเนี่ยนะครับ เฮาก็จะเอานูดนีดลงไปนะครับ หรือว่าเอาบี้บี้บี้ลงไปเนอะ ถ้าสมมุติบะเขือส้มมันแหลวแล้วนะครับ เฮาก็จะปรุงรสด้วยน้ำป๋าหน่อยนะครับ ผงปรุงรสก๋าลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงหน่อยนะครับ แล้วเฮาก็จะคนทุกอย่างให้มันเข้ากัน <coughs> เออ สมัคร <coughs> อันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือน้ำพริกอ่องบ้านเฮานั่นเองนะครับ อย่ามาตักใส่ถ้วยนะครับผมเนาะ ออนท็อปด้วยคอเรียนเดอร์นิดหน่อยนะครับผมเนาะ เหมาะนะครับ เมนูนี้ <laughs> นี่อย่างก็ได้นะครับ ยกเว้นเอาแกล้มเหล้านะครับ กิ๋นกู้กับผักต่างๆ เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นหอมป้อมต้นหอมนะครับ แล้วก็จะเป๋นบะแตงนะครับ บะแตงนี่ใผอยากหื้อมันลำๆ ก็ซอยไปแจ้ตู้เย็นก่อนนะครับผมเนาะ ถ้าอยากหื้อมันลำแบบนี้นะครับ เอากิ๋นกู้กับคอหมูย่างเต๊อะนะ บ่ต้องมากิ๋นกู้กับน้ำพริกอ่องนะครับ มันบ่เปิง <laughs> คอหมูย่างเปิงเหลือจัดนักนะครับ แล้วก็จะเป๋นบะเขือนะครับผมเนาะ สุดท้ายก็จะเป๋นผักฮวนนะครับ ผักฮวนนี่บ้านใผมีก็ใส่ บ่มีก็บ่ต้องใส่นะครับ มันขมๆ หน่อยนะจ๊ะ อ่ะ เจ๊านี่ผมเป๋นพ่อบ้านที่ดี ผมลุกมานึ่งข้าวก่อนนะฮะ โอ้ย อันนี้ผมบ่มีกั๊วนะครับ ผมก็เลยฮู้จักกับกั๊ว ละอ่อนบ่าเดี่ยวนี้บ่ฮู้จักแล้วแก่กั๊วนะครับ ผมบ่มีกั๊ว ผมก็เลยใจ๊เขียงเอาก็แล้วกั๋นนะครับเนาะ ทำไมถึงต้องเอาจ๊อนวางไว้ตังลุ่มอี้ เหมือนตี้ผมเยียะตะกี้นะครับ สาเหตุก็คือว่าหื้อมันมีช่องว่างระหว่างอันข้าวกับหม้อนึ่งนะครับ มันจะบ่ได้แจ๊ะล้ำไปนะครับเนาะ อ่ะ โอเค เฮาก็จะโกนข้าวนะครับ ข้าวนึ่งตี้นึ่งแล้วใหม่ๆ เนี่ย มันจะหอมนะครับ หอมแบบหอมเลยนะครับ ลำตวยนะจ๊ะ แค่นี้ก็แล้วละนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะยกใส่กระติกกั๋นดีกว่านะครับผมเนาะ นี่หน้าต๋ามันจะประมาณนี้ เหมาะนะครับ นึ่งใหม่ๆ เลย จ้ะ เด็ดนะครับผมเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะมากิ๋นข้าวกั๋นดีกว่านะครับ ก็จะมีข้าวนึ่งตี้เฮานึ่งเมื่อตะกี้นะครับ น้ำพริกอ่องนะจ๊ะ มาปั้นข้าวนึ่งนะครับ ปั้นก่อน แล้วเฮาก็จะกิ๋นข้าวกั๋นแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะครับ ใผไปแอ่วไหนก็ดูแลตั๋วเก่าตวยกั๋นแล้วกั๋นนะครับผมนะ จอมตองหื้อม่วนนะสุเนอะ <laughs> ในเวียงโยมมาละ <laughs> มา เอเวอรี่บอดี้ยอกนะครับผมเนาะ ถ้าเหมาะ <laughs> แต่ถ้ามันได้เป๋นข้าวต้มเนี่ยเหมาะแล้วนี่เฮ้ย <laughs> อ่ะ โอเคนะครับผมเนาะ คลิปหน้าผมจะแป๋งอะหยังเนี่ย เฮาก็ว่ากั๋นแหมกำกั๋นแล้วกั๋นนะครับผมเนาะ จะใดวันนี้ผมจะลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย